สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันในบรรยากาศอาจจะแปลกไปนิดนึง เพราะว่าเราอัดคลิปวันนี้นะคะ จะเป็นการอัดคลิปในช่วงเช้า ได้ยินกันไหมอ่าโอเค วันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะ ก็ ปกติเราจะเจอกันตอนกลางคืนเนาะ วันนี้ก็ ไม่รู้อยากจะลองเปลี่ยน energy ดูบ้าง ก็ลองมาปรับดูกันตอนเช้าดูนะคะว่าเผื่อมันจะมีอะไรแปลกใหม่เนาะในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะสำหรับช่อง Incredible Tarot หกสิบห้า นะคะ นกก็มาประจำตำแหน่งมาประจำที่นะ แต่ว่าเปลี่ยนเวลาในการอัดคลิปนิดนึง วันนี้เราจะมาดูดวงในเรื่องความรักเช่นเคยของลัคนาราศีธนูนะคะ ในเดือนมิถุนายนสำหรับคนโสด คนมีคนคุย สถานะไม่ชัดเจน หรือว่าคนมีคู่ก็ตามนะคะ เราจะมาดูกันว่าในเดือนมิถุนายนนี้ความรักของคุณชาวธนูและชาวสองที่จะเข้ามาส่องหรือว่ามีแฟนเป็นชาวธนูนะคะ มาดูกันว่าเดือนนี้คุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างขอดูไพ่ของคนโสดนะคะ คนโสดเดือนมิถุนายนของชาวธนูนะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวธนูเปิดไพ่เดือนมิถุนายนของชาวโสด ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คือจะไม่พูดมากเนาะไม่ พูดเยอะแยะโอเค สามเหรียญ สองเอ่อสามเหรียญสองเหรียญสี่เหรียญ และไพ่อ่ะไม่เห็น เพื่อนๆเบื่อกันหรือยังที่จะต้องให้นกเปิดเห็นหน้าไพ่นกกำลังคิดอยู่ว่าเดี๋ยวนกอาจจะมีการทำอะไรลักษณะเป็น Presentation โดยที่ไม่ต้องเห็นหน้าไพ่แล้วก็อาจจะเป็นภาพนิ่งเพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไงกันบ้าง นะแล้วไพ่ สำหรับคนราศีธนูนะคะเป็นคนโสดนะนกมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีคนเข้ามากลับไปกลับมาอยู่ตลอดเวลาในความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะคุณคุณอาจจะมีคนเข้ามาแล้วก็เดินจากไปเข้ามาแล้วก็เดินจากไปมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบเบื่อเบื่อกับ สถานะความเป็นอยู่ในตอนนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณน่าจะโฟกัสในเรื่องของการงานและการเงินมากกว่าคุณถามว่าอยากมีไหมใครบางคนที่เข้ามาคุณอยากมีแน่นอนนะคะคุณคุณก็กำลังมองหาในสิ่งที่ คิดว่ามันน่าจะใช่ที่สุดคุณมองหาความสัมพันธ์ใหม่ๆระหว่างนี้มันอาจจะมีคนเข้ามาแหละแต่ว่ามันมันก็ยังแบบเหมือนไม่แน่ใจไม่ชัดเจนเพราะว่ามันยังเป็นลักษณะแค่เหมือนกันมีบทสนทนากันอยู่ก็ไม่ได้ชัดเจนนะแต่ถ้าสมมุติว่าคุณจะมีใครใหม่นกมองว่ามันอาจจะทำให้คุณแบบ ไม่โอเคอ่ะมันจะเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะ toxic ที่มันเป็นความถ้าคนที่เข้ามานะความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณนกไม่แนะนำดีกว่าเพราะว่าถ้าคุณมีความสัมพันธ์กับคนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะมีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่าถ้าเข้ามาแบบนี้คือไปไปกลับกลับอย่างที่บอกไปนะคะว่าเขาเองเขาก็ไม่ได้ชัดเจนกับคุณว่าเขาจะมาสนิทสนมอะไรถึงขั้นไหนคุณเองคุณต้องการความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงแต่ถ้าระหว่างนี้มีใครเข้ามานกขอให้คุณปฏิเสธไปก่อนนะเพราะว่ามันอาจจะทำให้คุณเองเป็นคนที่เจ็บ เป็นคนที่เหมือนประมาณว่าไปเป็นคนที่สามไปเป็นมือที่สามของความรู้เอ่อความสัมพันธ์ของเขานกเลยเอ่อขอให้ชาวธนูที่เป็นโสดนะยังไม่ take action ใดๆทั้งสิ้นกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะก็ขอให้ผ่านไปก่อนคือมองหาอะไรที่มันยั่งยืนกว่านี้ถ้าเป็นช่วงนี้ขอบายบายดีกว่านะชาวธนูโอเคทีนี้ว่าถ้าความสัมพันธ์ของคุณไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ถ้ามีคนคุยแล้วแต่ว่าคุณยังไม่แน่ใจความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะว่าเป็นอย่างไร มาดูกันว่าความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนของคุณจะไปในทิศทางใดในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ อาจจะมีเสียงนกหน่อยนะเป็นช่วงกลางวันปกติจะไม่ค่อยอยากจะอัดกลางวันเพราะว่าที่บ้านนกเลี้ยงนกนะคะแล้วมันก็เลยแบบว่าบางทีมันจะเข้ามาในคลิปเสียง เนาะอ่าทีนี้มาในเรื่องของคนที่ไม่ชัดเจนนะคะนกมองว่าตอนนี้ขอแสดงความยินดีด้วย คุณทั้งสองคนเนี่ยได้ผ่านการ พิสูจน์อะไรบางอย่างมาแล้วนะคะก็อาจจะเป็นในเรื่องของการ อุปสรรคใดๆก็แล้วแต่ตอนนี้ก็คือเขามองไปในทิศทางที่ เขามองคุณไปในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะเป็นบวก นะคะคือตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเขาเหมือนว่าอยากจะไปแนะนำให้ครอบครัวรู้จักแล้วล่ะมีการหยิบยื่นหรือว่าการพูดถึงเงื่อนไขบางอย่างที่ทำให้ครอบครัวเขาได้รับรู้ความสัมพันธ์ของคุณแล้วแต่ให้รอระยะเวลาอีกสักนิดนึงนะคะอาจจะมีการเปิดตัวไปบ้างแล้วสำหรับบางคู่ที่ความสัมพันธ์ของคุณไม่ชัดเจนนะตอนนี้คือความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีการวาดความ อนาคตด้วยกันแต่ว่าเหมือนเรายังต้องรอระยะเวลาอีกสักหน่อยนะคะรอความพร้อมอีกนิดนึงนะแต่ว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ทีนี้มาในส่วนของคนที่มีคู่กันบ้าง คนที่มีคู่นะคะ ความสัมพันธ์ชัดเจนเป็นแฟนกันเป็นครอบครัวกันนะคะเดือนมิถุนายนนี้ มีอะไรบ้างในความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนะคะอันนี้ชาวสองมาสองได้นะ สำหรับชาวธนูนะคะที่มีคู่เป็นแฟนกันชัดเจนนะคะ เอ่อ น้องมองว่า สำหรับหน้าไพ่แล้วมันเป็น The Tower ขึ้นมาเป็นไพ่สรุปเนาะ มันอาจจะมีข่าวคราวหรือว่ามันมีอะไรที่ทำให้คุณ เอ่อ ชาวธนูเนี่ยรู้สึกแบบ ตื่นเต้นตกใจไปนิดหน่อยอาจจะเป็นด้วยที่ภาระของคุณที่กำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะ มันจะมีการ เอ่อ คนเก่าๆกลับเข้ามาหรือว่ามี มี เอ่อ คนที่เราเคย เคย มีเรื่องมีราว หรือว่ามี ไม่ใช่มีเรื่องมีราวใน ใน ในแง่ที่ไม่ดีนะ อาจจะเหมือนประมาณว่าสิ่งที่คุณ รอเอาไว้ มันกำลังพัฒนาเกิดขึ้น แต่ทีนี้ว่า จะบอกว่ายังไงดีอะคือความสัมพันธ์ของคู่เนี่ยมันไปความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันไปในทิศทางที่ดีทีเดียว แต่มันเหมือนว่ารอเหตุการณ์บางอย่าง ที่มันกลับเข้ามา มันอาจจะมีคนในอดีตย้อนกลับเข้ามาแบบให้คุณไม่ได้ทันตั้งตัว มันก็เลยทำให้รู้สึก เอ่อ เหนื่อยล้า ถ้าคุณจะต้องมีความ เอ่อ ไปรับไปรู้อะไรกับตรงนั้นนะคะ มาดูกันนิดนึงขอขยายไพ่นะ ขอขยายไพ่นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเนาะ อ่ะ โอเค ขยับ ขยับ ขยับเข้ามาหน่อย อ่า โอเค สำหรับคนที่มีคู่นะคะ เมื่อกี้ที่บอกไปว่าอาจจะมีเรื่องราวเก่าๆ คนเก่าๆ กลับเข้ามาแบบให้คุณไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัว หรืออาจจะได้ข่าวสารของคนรักเก่าก็ได้ ทีนี้ว่า คุณจะมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่า ถ้ามีคนเก่าๆติดต่อเข้ามาไม่ว่าทางคุณหรือทางเขา แต่นกมองว่าน่าจะเป็นตัวคุณชาวธนูมากกว่า อาจจะได้ข่าวสารจากคนเก่าๆ แบบไม่ได้ทันตั้งตัว ซึ่งข่าวตรงนั้นเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกแบบ ค่อนข้างที่จะเครียดไหม มันก็ไม่ถึงกับเครียด มันทำให้คุณรู้สึกว่า คุณควรที่จะ ปิดกั้น นกมองว่าคุณเลือกที่จะปิดกั้นไม่รับข่าวสารตรงนั้นกับคนเก่าๆ เพราะว่าที่สุดแล้วเนี่ยคุณ คุณน่าจะโฟกัสไปในเรื่องของปัจจุบันมากกว่านะคะ ถ้า ถ้าสมมุติว่าคุณไม่ take action ใดๆเนี่ย ความเป็นครอบครัวของคุณหรือว่าสถานการณ์ปกติของคุณตอนนี้มันก็กำลังไปได้สวยเลยทีเดียว ดังนั้นนกเลยมองว่าถ้ามีใครที่เข้ามาส่งข่าว หรือจะเป็นแฟนเก่าของคุณติดต่อกลับเข้ามา อันนี้นกมองว่าคุณป้องกันหรือว่าวางตัวได้ดีทีเดียวนะคะ ที่จะไม่รับข่าวสารนั้นๆ เพราะว่าข่าวที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย มันจะทำให้คุณรู้สึกแบบ อืม อึดอัด รู้สึกแบบมันเยอะ คุณเลือกเลยเลือกที่จะแบบว่าโอเคฉันบล็อกเธอไปแล้วกันสำหรับแฟนเก่าเนาะฉันเลือกที่จะไม่ไม่หือไม่อือไม่รับฟังใดๆทั้งสิ้นคุณโฟกัสไปในเรื่องของครอบครัวและคนปัจจุบันของคุณก็เป็นการเขาเรียกอะไรนะการวางตัวที่ดีมากๆแล้วก็รู้จักป้องกันตัวเองไม่ให้มีปัญหาใดๆเพิ่มในอนาคตนะคะสำหรับชาวธนูก็ขอแสดงความยินดีด้วยก็มองว่าคุณและคู่ของคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรนอกจากตัวคุณเองนั่นแหละที่จะมีคนเก่าที่จะกลับเข้ามาคือเขาไม่ได้กลับเข้ามานะเขาอาจจะมีปัญหาหรือมีอะไรที่อยากจะขอคำแนะนำหรือว่าเข้ามาทำให้คุณรู้สึกแบบ มันไม่โอเคอะแล้วมันอาจจะมีปัญหากับคุณแล้วก็แฟนของคุณในอนาคตคุณก็เลยเลือกที่จะไม่รับข่าวสารนั้นๆมากกว่าสำหรับนกเนาะ อ่ะทีนี้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำพยากรณ์สั้นๆในการอ่านไพ่ของนกในเดือนมิถุนายนของลัคนาราศีธนูสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ต้องการให้นกอ่านดวงให้ในลักษณะตัวต่อตัวเนี่ยจะมีค่าค่า ค่าครูสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่จำกัดคำถามสามสิบนาทีนะคะแล้วก็อีกนิดนึงสำหรับคนที่เข้ามาดูดวงนะนกก็จะมีพระผงมหาจักรพรรดิสำหรับคนที่ต้องการนะคะถ้าใครอยากจะสวดบูชาแต่ว่าจะไม่มีกรอบไม่มีอันนี้ให้นะคือจะเป็นพระผงด้านในของหลวงปู่ดูนะคะวัดถ้ำเมืองนะเนาะถ้าคนที่บูชาอยู่ก็จะรู้ว่า แรงพุทธคุณค่อนข้างที่จะ ขลังอยู่นะคะสำหรับมหาจักรพรรดิใครอยากได้นะก็คือเงินส่วนหนึ่งที่นกเอามาดูดวงเนี่ยนกก็จะไปทำบุญในเรื่องของการสร้างพระแล้วก็มาแจกลูกดวงเพื่อที่ปรับปรับภพภูมิแล้วก็คนที่สวดมนต์อยู่แล้วเนี่ยสามารถที่จะยึดเป็นแนวทางในการนำสวดได้เลยนะคะสำหรับบทมหาจักรพรรดิซึ่งช่วงนี้นกก็จะจะสวดบทนี้อยู่ค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะก็ใครสนใจในเรื่องของการดูดวงหรือว่าในเรื่องขอขอพระไปสวดบูชาก็สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ที่นกทิ้งไว้ด้านล่างหรือว่าจะ inbox นกมาก็ได้นะคะก็ยินดีมากๆเลยในหน้าเพจ Facebook นะคะก็สามารถติดต่อได้เช่นกันไปจองคิวกันได้จากตรงนั้นนะคะหรือว่าถ้าไม่สะดวกจองไม่เป็นก็ติดต่อมาทางโทรศัพท์ที่แจ้งด้านล่างด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับลัคนาราศีธนูนะคะขอให้มีความสุขไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ